สวัสดีครับผม แหมไม่ได้เล่นมานานมากจากคลิปล่าสุดที่ลงไปก็2ปีที่แล้วนะตอนนั้นเราเวล 22อะถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้เราก็เวล 40 แล้วเรียบร้อย แต่เรายังไม่ทำตำนานนะเพราะว่าเวลเรายังไม่ถึง M ก็แพงในช่วงนี้เดี๋ยวรอเลเวลผมถึงนะเดี๋ยวเรามา ทำตำนานกันดีกว่า ถลุงเงินเลย ตอนนี้ ID ผมก็ ไม่มีอะไรมากเลยมีแค่รถการเบียนที่เพิ่มมา1คันนะ ตังก็หมดไปกับ ตีบวกรถแล้วจะขึ้นบวก11ก็ไม่ได้อะ ลงมาเหลือบวก7เซ็ง ตังก็ไม่มี มาเดี๋ยวเรา มาวิ่งลิซ่ากันสักหน่อยนะ เผื่อจะได้ drop ของ ไปขายบ้าง กับได้ EXP อันนี้ก็50เปอร์ละ ส่วน รถตำนานที่ผมจะทำก็จะเป็นแพนซิโอนะต้องเวล 42นะถ้าจำไม่ผิด ผมว่าสวยนะ ผมชอบด้วย แต่ตอนแรกก็คิดว่าจะทำ ES แต่ ES ตอนที่เป็น เซิร์ฟแท้ตอนที่ยังอยู่ Golden Soft ก็คือตอนช่วงแรกๆเลยอะที่เราเล่นกันปกติอะ ตอนนั้นผมใช้ ES ถ้าใคร ยังไม่เคยเห็นคลิปตอนนั้นนะก็ไปดูได้ ในช่องผม ตอนน่าจะเป็นเวล 20 นะผมซื้อโค้ดมาเติม เป็นเวล 20 ติดปีก มาเดี๋ยวเรามาวิ่งกันสักหน่อย ที่ไม่ได้อัพคลิปก็เนื่องจากติดภารกิจหลายอย่างมากนะครับส่วนมากก็จะเป็นเรื่อง การเรียนนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้ว สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใกล้จะจบเหมือนผมก็ เป็นกำลังใจให้ครับ เราต้องจบไปพร้อมกันนะ <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ยังปิดเทอมอยู่นะครับของ มหาลัยนะฮะ จะผ่านไหมเนี่ย หวังว่าจะทันแล้วได้ของดีๆสักหน่อยนะเนี่ย เอาจริงๆผมก็กลับมาเล่นช่วงต้นเดือนกรกฎาคม จนถึงตอนนี้ก็ พฤศจิกา ก็ได้ กี่เดือนแล้วอะ5 เดือนนะน่าจะ5 เดือน ก็เดี๋ยวเราเก็บเวลให้ถึง42เนาะ จะได้มาทำตำนานกัน ผมก็อยากทำแล้ว คือตามจริงเราก็ทำตั้งแต่ตอนนี้รอก็ได้เนาะแต่ M ก็ยังแพงอยู่ แล้วก็เก็บเวลรอเลยแล้วกัน จะได้ทำทีเดียวก็ซื้อเลย หรือเราจะทำคันไหนดีอะเพื่อนๆก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะ ถ้าอยากให้ผมทำคันอื่นที่ไม่ใช่แพนเจโอ ทันไหมทันไหม ทัน โอเคไม่ drop ไม่ drop เฮียอะไรเลย เมื่อกี้น่าจะจบที่หลอดส้มด้วยซ้ำนะ ไป รอบนี้ถ้าเข้าเส้นนี้มีโอกาสได้กล่องไหมเนี่ย อุ้ยรถวาร์ปมันจากไหนล่ะ วาร์ปมาได้ไง ทาน ก็ได้แต่กล่องแล้วนะ เปิดมาก็ไม่มีอะไรอะ โคตรจะคุ้ม วิ่งให้หายคิดถึงกัน ก็จะมาเป็นการมาแจ้งข่าวเฉยๆแค่ว่า จะเริ่มกลับมา อัพคลิปแล้ว หวังว่านะ <laughs> เดี๋ยวจะกลับมาทยอยอัพคลิปเหมือนเดิม อยากจะตั้งใจทำ YouTube ด้วย ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย